ท่ามกลางสายลมและแสงแดดบนผืนนาห้าไร่ของแปลงนาสาธิตบ้านโคกสามัคคีแบบผสมผสานหมู่ที่ หก ตำบลหนองม่วง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว วันนี้ได้พร้อมใจกันลงแขกเกี่ยวข้าว โดยคณะทำงานจิตอาสาจังหวัดสระแก้ว มูลนิธิปิยศักดิ์ หนึ่งเก้าห้าห้า เพื่อสานต่อแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ สร้างความมั่นคงทางอาหาร และสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนในชุมชน
คณะจิตอาสาได้ร่วมกันจัดทำแปลงนาสาธิตแบบผสมผสาน ทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริโดยน้อมนำศาสตร์พระราชามาปฏิบัติในแปลงนานะคะเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร แบ่งปันและสร้างรายได้
โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะการปักกล้าดำนา และการลงแขกเกี่ยวข้าว ซึ่งมีกันไม่ค่อยเห็นบ่อยนักนะครับ ในวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ทุกคนจะได้ทดลองเกี่ยวข้าวนะครับด้วยมือของตนเองนะครับ
กิจกรรมในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่แบบผสมผสานน้อมนำแนวพระราชดำริศาสตร์พระราชาที่เปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้เรียนรู้และลงมือทำจริงตั้งแต่การเตรียมดินการปลูกการดูแลไปจนถึงการเก็บเกี่ยวเพื่อให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ในทุกสถานการณ์ทั้งในยามเศรษฐกิจตกต่ำหรือช่วงวิกฤตโรคระบาด
คณะจิตอาสาจังหวัดสระแก้วของเรานะคะได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะที่แปลงนาอำเภอโคกสูงค่ะแล้วเราก็จะเวียนไปทีละอำเภออำเภอนะคะเอาแรงกันเหมือนสมัยโบราณโบราณเราค่ะเพื่อเพื่อการแสดงออกถึงความรักและสามัคคีนะคะ ที่เราได้ร่วมกันทำงานมาเนี่ยค่ะประมาณสองปีแล้วนะคะทำให้พวกเราเนี่ยไม่ลืมไม่ลืมรากเหง้าของเราที่ว่าเราทำนาทำนาดำนะคะแล้วดิฉันนะคะในในในนามประธานอำเภอโคกสูงนะคะแปลงนี้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะเราคาดว่าข้าวของเราจะจะรับประทานแล้วมีคุณประโยชน์ไม่มีพิษต่อร่างกายของ ใครๆทั้งนั้นเลยค่ะก็เป็นความปลาบปลื้มใจค่ะมีพลังที่จะเดินต่อก้าวต่อแล้วก็จะ สร้าง สร้างเพิ่มนะคะคือทำกิจกรรมเพิ่มขึ้นอีกนะคะหลังจากเกี่ยวข้าวนี้เราก็จะปลูก พืชหมุนเวียนค่ะ อ่าแล้วก็จะไถแล้วก็จะทำเพราะที่นี่จะเน้นการปลูกถั่วลิสงถั่วฝักยาวนะคะแล้วก็
พืชที่ใช้น้ำน้อยเนาะ
ค่ะ ที่บ้านที่แปลงนาเนี่ยเราจะมีสระ
อ๋อ
สระแถวนี้จะเป็นน้ำที่ใสมากเพราะก็เป็นหิน มีปลาด้วยค่ะเลี้ยงปลานะคะตอนนี้ก็พี่ชายก็เลี้ยงเลี้ยงกบด้วยค่ะ
ทำให้เกิดความมั่น
ทำให้ความเกิดความมั่นคงทางอาหารนะคะซึ่ง เรามานาเนี่ยนะคะเราก็จะจับปลากิน บางทีเราก็จับไปกินแบ่งปันกันนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ก็ทอดแหขึ้นมานะคะ ตัวไหนโตแล้วก็เอามากินไปตามหลักทฤษฎีของพ่อหลวงของเราเพื่อ เสริมสร้างรายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ทำให้เราเนี่ย ช่วยช่วยช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายในยามวิกฤตเช่นตอนนี้สงครามใช่ไหมคะ เราไปทำมาหากินลำบากนะคะ เราลงมานา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ไม่ใช่ว่าเราย้อนยุคและจะล้าสมัยนะคะ แต่เราภูมิใจที่ได้ทำเป็นแบบอย่าง ให้ลูกหลานรุ่นหลังเราได้เห็นซึ่ง ไม่ค่อยได้มีให้เห็นแล้วนะคะ
เราเป็นจิตอาสาครับมาด้วยใจครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสุขใจด่านประจำนะคะเป็นประธานอำเภอเมืองสระแก้วของมูลนิธินะคะนาแปลงนี้ก็ได้มาดำนะคะได้มาดำนาแล้วก็ได้ มาเกี่ยวข้าวภูมิใจมากๆนะคะ
แปลงนาสาธิตแห่งนี้นอกจากประชาชนจิตอาสาที่ได้มาร่วมกิจกรรมยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนจิตอาสาอนาคตของชาติจากประสบการณ์การลงมือทำจริงได้เรียนรู้สืบสานและต่อยอดเห็นถึงคุณค่าของประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวที่นับวันจะเลือนหายไปจากสังคมไทย
ชื่อเด็กหญิงกชกรมนไทยสมชื่อเล่นชื่อว่าน้องแบมค่ะมากับเพื่อนๆกับคุณครูค่ะ มาเกี่ยวข้าวมารวมข้าว ดีใจค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกนกนิพายางนอกเรียนอยู่โรงเรียนบ้านหนองมั่งค่ะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
ได้ทำอะไรบ้างวันนี้
เกี่ยวข้าว
จิตอาสาเกี่ยวข้าวค่ะ
ครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีดีใจมากๆเลยค่ะที่มา ร่วมกิจกรรมค่ะ
ถ้ามีอีกจะมาอีกไหมครับ
มาค่ะจะชวนเพื่อนๆอีกหลายคนมาร่วมทำกิจกรรมด้วยค่ะ
จากแรงกายแรงใจและแรงศรัทธาของคนในชุมชนบนผืนนาบ้านโคกสามัคคีและทุกคนที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ไม่ได้เพียงเก็บเกี่ยวข้าวในนาเท่านั้นแต่ยังได้เก็บเกี่ยวความสุขความสามัคคีและความยั่งยืนที่จะงอกงามต่อไปบนผืนดินจังหวัดสระแก้วและสมกับเจตนารมณ์ของมูลนิธิปิยศักดิ์หนึ่งเก้าห้าห้าที่จะช่วยเหลือสังคมสร้างอาชีพสนับสนุนเกษตรกรปลูกพืชผักผสมผสานส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนสู่เป้าหมายความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนอย่างแท้จริง